กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสฤษดิ์ บุตรเนียร สสนักพัฒนาแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนอำเภอกบินทร์บุรี นาดี จังหวัดปราจีนบุรี เขต 3 พรรคภูมิใจไทยครับ วันนี้ผมอยากจะนำเรื่องปัญหาของประชาชนในเขตอำเภอกบินทร์บุรีเรื่องไฟฟ้าครับ แสงสว่างตามรายทางโดยเฉพาะถนนเส้น 304 เป็นเส้นทางสายอุตสาหกรรม ซึ่งดับมาตลอดเวลาแล้วครับ ถนนเส้นนี้ประมาณเกือบ 20 กิโลตั้งแต่ศูนย์อุตสาหกรรมไฮเทคนะครับ โรจนะไฮเทคอุตสาหกรรมบ้านโคก ตั้งแต่จุดที่ 1 ครับโรงเรียนไทยรัฐลาดตะเคียนจนถึงนิคมไฮเทค จุดที่ 2นะครับขอขึ้นสไลด์เลยครับ เรื่องของไฟฟ้านะครับ ถนนหนทางจะเห็นความดับสนิทได้ขนาดไหน จุดที่ 2 ครับ วัดโรงเรียนหนองนมหนูจนถึงวิทยาการอาชีพนะครับ จุดที่ 3 โรงเรียนสายมิตรจนถึงไทยประคอง จุดที่ 4 นิ่งโดยเฉพาะโรงเรียนตั้งแต่โรงพยาบาลจนถึงตอสุขภัณฑ์เนี่ยดับจนเกิดอันตรายจนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ให้คำปรารภมาให้นำเสนอกับ รัฐสภานะครับ การไฟฟ้าภูมิภาคจนถึงเมกะโฮม จุดที่ 6 คือโรงเรียนอนุบาลกบินจนถึงวัดศรีสะเมือง จุดที่ 7 ศาลเจ้าพ่อเสือจนถึงโคกอุดมเนี่ยดับไปตลอดเวลาเกือบ 20 กิโลเมตรครับเส้นอีกเส้นหนึ่งครับเส้นสุวรรณศร33เนี่ยครับตั้งแต่ละครับอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับ จนถึงเรื่องของเทศบาลตรงสะพานข้ามยิ่งอันตรายมากครับ เส้นทางตลอดตัวนี้หลาย ๆ จุดของเส้นสุวรรณศรอันตรายมากครับ เรื่องนี้ก็ถึงกราบเรียนมาท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังแขวงทางหลวงปราจีนบุรีเถอะครับ จนมีเรื่องดีๆ เช่น เรื่องอาชีพของผ้าบาติกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านโคกสูงอำเภอกบินทร์บุรี ตำบลกบินนะครับ วันนี้ก็ยังเสื้อผ้าที่ผมใส่วันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้าน ซึ่งอยากให้เชิญชวนกับหน่วยราชการ บริษัทห้างร้านประชาชน ช่วยกันสนับสนุนนะครับ เพราะชาวบ้านจะได้มีอาชีพทำมาหากินกัน ในยุคเฉพาะยุคของข้าวยากหมากแพงเนี่ยเรามาช่วยกันสนับสนุนสินค้าของชุมชนในเขตกบินทร์บุรีครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ